สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ ชนะบึงใสจากโครงการนิชดาธานีครับ วันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆ มานำเสนอท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมยืนอยู่ที่บ้านโครงการ Green Park 1 นะครับ แปลงที่ 11 นะครับหลอต11 ซึ่งบอกก่อนเลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านหลังสุดท้ายในเฟสนี้แล้วนะครับ ก็เลยจะมีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยเรามอบพื้นที่ดินทั้งหมดเนี่ย 297 ตารางวานะครับ ใช้สอยโดยรวมทั้งหมด 605 ตารางเมตรเลยทีเดียวครับ ตัวบ้านด้านหลังผมเนี่ยก็จะมาพร้อมสระว่ายน้ำครับอย่างที่เห็น ตอนนี้เนี่ยคร่าวๆก็อีกประมาณสัก 2 เดือนก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ ซึ่งจาก 17 หลังเนี่ยเหลือหลังนี้เพียงหลังเดียวนะฮะ โปรโมชั่นที่ผมจะแจ้งต่อไปนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นโอกาสสุดท้ายเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้หลังเดียวเลยนะฮะ โปรโมชั่นนะครับได้แก่ส่วนลดเงินสดนะครับจำนวน 3 ล้านบาทเลยนะครับ ต้องบอกว่ามากเลยครับเป็นส่วนลดที่เราไม่เคยทำมาก่อนครับลดถึง 3 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะฮะยังไม่พอครับเราก็มีบริการจัดสวนให้ด้วยนะครับเป็น landscape design นะฮะอันนี้ก็เพิ่มเข้ามาจาก standard ทั่วๆไปของเรานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีโปรโมชั่นแถมรถกอล์ฟไฟฟ้า 4 ที่นั่งอีก 1 คันนะครับ และสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวนะครับ ทั้งหมด 5 รายการเลยครับ เรียกว่าสามารถจะทำครัวได้เลยฮะก็เป็นโปรโมชั่นสุดท้ายนะครับ last chance ของลูกค้านะฮะที่อยากจะมาจับจองนะครับ ต้องบอกว่าโปรโมชั่นนี้super hot เลยทีเดียวครับผม หลังนี้ครับ Green Park 1 Lot 11 นะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่อยากจะเข้ามาชมโครงการหรือว่าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะฮะ หรือว่าจะเป็น contact ด้านล่างที่ผมจะให้ไว้ในวิดีโอนี้นะฮะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เช่นเคยครับเราพบกันคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆก็ตามไปชมกันครับผม สวัสดีครับ